สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มี เชฟโรเลตปิกอัพ
58,000
แคปเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผม สภาพก็พร้อมใช้งานราคาเบาๆครับราคาไม่ถึงแสนนะครับผม
58,000
เอกสารคู่มือชุดโอนเรียบร้อยภาษีไม่ขาดนะบ่ รถเกิดปีใด รถเกิดปีใดเนี่ย50บ่ อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันก่อนก็แล้วกัน แล้วมันเข่าชิปว่ะ
ตัวเตี้ย
วันนี้เข่าชิปว่ะนะ
ว่ามันเป็นตัวยัง ตัวเตี้ยเขากับใส่
ฟกฟกฟก ราคาเบาๆครับผมเป็นเชฟโรเลตนะครับ เป็นแคป
หัวยังกว่าแล้วหัวยังกว่าแล้วเห็นมากเลย
ภาษีจะขาดวันที่ 10 เมษายน 2569 นะครับเป็นป้ายขอนแก่นนะครับได้ป้ายมาแล้วเป็นป้ายขอนแก่น
เอาค่ะ
แต่ยังไม่ได้ติดใส่หน้ารถเลย อ่ะเดี๋ยวผมพา ดูภายนอกก่อนนะครับตำหนิก่อนนะครับผม ตำหนิตอนแรกก็กระจกด้านซ้ายนะครับกระจกด้านซ้าย ขอบแตกนะครับผมขอบแตก แล้วก็ แก้ม ด้านซ้ายครับ เป็นรอยบุบนิดนึงสีถลอกนะครับตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมพาเดินดูตำหนิก่อนก็แล้วกันนะครับผม ด้านหลังก็มีรอย ขูดอยู่รอยขูดสี ติดแม็กไลเนอร์มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับติดแม็กไลเนอร์ให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ด้านซ้ายก็มี รอยสีถลอกนะครับบุบนิดนึงด้านซ้ายด้านท้ายกระบะหลังด้านขวานะครับ มี อะไรเขาเรียกบันไดเหยียบขึ้นใช่ไหมตัวนี้ ติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ เปิดดูเครื่องหน่อยเปิดดูเครื่องหน่อย รถเกิดปีใดลงไป
เรียนมูจะเอาลงก่อนครับ เครื่องแห้งๆครับ
ยกออกได้บ่
แน่นอนครับ
เอาตัวนี้มันยกออกได้สิบ่
เครื่องแห้งๆครับ
อ๋อเครื่องแห้งกิ๊บเลยครับเครื่องแห้งกิ๊บ
ไม่130,000ครับ
ไม่130,000บ่เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวดูก่อนว่ารถเกิดปีไหนได้ถ่ายรูปไว้อยู่นะ สตาร์ทดูเครื่องเลย เป็นรถเกิดปี 50 นะครับ 2550 เป็นเครื่อง 2005 ครับผม 2005 โอเค เครื่องรถเกิดพ.ศ. 2550 เป็นเครื่อง 2005 นะครับ น้ำปกติ เราเปิดเครื่อง เปิดได้ปะ เครื่องเงียบนะครับเครื่องเงียบดังหนิง เอาปิดเลยปิดเลยน้ำมันฟงโอเค ไม่น่าจะมีรอยเฉี่ยวรอยชนมาเนาะ ไม่มี ตัวนี้เป็นเพจมันนะครับผม ยังปักไว้เหมือนเดิมอยู่ยังยิงดีเบ็ดไว้เหมือนออกจากโรงงานอยู่นะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาก็ดูดีนะครับซุ้มล้อซ้ายขวาก็ดูดี เป็นมือหมุนธรรมดานะครับเป็นมือหมุนธรรมดา มาดูภายในกันครับ ติดเครื่องเสียงเครื่องเสียงดังวะเนี่ย เครื่องเสียงไม่ดังนะครับลูกค้าต้องได้ไปเช็คอีกนะครับเพราะว่าติดเครื่องเสียงมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย นี่อะไร ถุงแพมเพิร์สป่ะ ติดเครื่องเสียงมาอย่างเต็มเลย แต่กระจกหลังแตกนะครับกระจกหลังแตกเป็นเม็ดข้าวโพดเลย กระจกหลังแตกโอ้แอร์เย็นแอร์เย็นเฉียบเลย ไม่วิ่งได้แค่130,000นะครับเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน 103,000 กิโลนะครับ 103,000 กิโล ไม่ใช่ว่า130,000นะ 103,000 กิโลนะครับวิ่งได้ เห็นไหมเครื่องอย่างนิ่งเลย แอร์เย็นแอร์เย็นฉ่ำมากแอร์เย็นฉ่ำมาก กระจกเนี่ยใช้เป็นแบบมือหมุนธรรมดา ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ สะอาดสะอ้านดี พาดูสภาพเครื่องสภาพยางล้อหลังด้านซ้ายนะก็ถือว่าพอใช้ได้นะไม่สวยนะครับผมเป็น ติดเป็นกระทะแม็กมาให้เป็นที่เรียบร้อยใช้เป็นยาง 215/65 ขอบ 16 นะครับ เป็นล้อแม็กครับผมคัสซีนี่สวยดำซึมเลยคัสซีนี่สวยดำซึม สภาพยางล้อหน้าด้านขวาก็พอใช้ได้ครับพอใช้ได้เป็นล้อแม็กเหมือนกันน่าจะเปลี่ยนมาพร้อมกันนะครับใช้เป็นขอบ 16 โอ้คัสซีนี้ ดำเลย ยังไม่มีรอยเคาะยังไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนมานะครับเนี่ย คัสซี ขับได้วิ่งได้ปกตินะครับ อะไรติดหน้ารถก็เขียนว่าหลวงปู่ไม้นะครับ สภาพยางหน้าด้านซ้ายก็ถือว่าพอใช้ได้ครับผม สภาพยางหลังด้านซ้ายก็พอใช้ได้ครับ แหนบยังเดิมๆอยู่นะครับยังไม่มีการเสริมมานะครับแหนบใช่ไหม <coughs> แหนบยังเดิมๆออกจากโรงงานอยู่นะครับยังไม่มีการเสริมมา เป็นเครื่องเทอร์โบป่ะฮะ เป็นเครื่อง 2,500 เทอร์โบ มันคอมมันเร็วคือธรรมดา คอมมันเร็วเนาะเป็นเครื่อง 2,500 เทอร์โบคอมมันเร็วนะครับ ครับผมก็ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถไปใช้งานราคาเบาๆก็รบกวนโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ หรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม คันนี้ผมเปิดขายอยู่ 82,000 82,000 ก็แล้วกันครับ 82,000 เอาไปมันสัก900 บาทนะ 82,900 บาทนะครับผม รีบเลยสภาพพร้อมใช้งานราคาเบาๆเอกสารคู่มือชุดโอนเรียบร้อยภาษีจะขาด 10 เมษายน 69 นะครับ ครับผมลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถอยู่ก็รีบโทรมาได้เลยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ